สอง part ก็คือ ส่วนของ พอเราเท urine มา 10 ml ปุ๊บ เราจะเข้าเครื่อง เพื่อตรวจ เคมีของ urine ว่ามีอะไรบ้าง strip ที่ใช้สำหรับเครื่องนี้ สองเครื่องเรามีสองเครื่องเครื่องนี้เครื่องนี้ strip จะเป็น 10 ml ก็จะมี pH specific gravity leukocyte nitrite โปรตีน กลูโคส คีโตน urobilinogen บิลิรูบิน แล้วก็ erythrocyte หรือว่า occult blood เมื่อก่อน เราจะไม่ใช้ strip 10 แถบเราจะใช้5แถบก็ตรวจได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าโรงพยาบาลไหนจะใช้ตัวไหนบ้าง บางทีก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ส่วนเยอะขนาดนี้ พอเข้าเครื่องปุ๊บ สองเครื่องนี้เครื่องนี้จะใช้เครื่องนี้เราจะโหลด strip เข้าไปอีกข้างในนี้ แล้วก็เครื่องจะดูด sample กัน เปิดนะ ปกติเวลารับมาจากหน้าบ้าน ข้างหน้าครับ มันจะมาเป็นกระบอกแบบนี้ แล้วก็มีคิ้วมาหนึ่งอัน สองอันนี้ เบอร์ต้องเป็นเบอร์เดียวกัน ชื่อเดียวกัน 10 ml คือตรงนี้ เราจะเท ปัสสาวะจากกระป๋องนี้ ใส่ในนี้ 10 ml แล้วเข้าเครื่อง ไอ้ strip เนี้ย ถ้ามาจากข้างหน้ามันจะมีบาร์โค้ดติดมาด้วย ก็คือเป็นบาร์โค้ดเดียวกันนี้ เครื่อง จะอ่านบาร์โค้ด แล้วก็ดูดแล้วก็ทำเสร็จจะลิงก์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ เสร็จแล้ว เราจะไปปั่น เครื่องปั่นนู้น 2,000 รอบ 5 นาที เสร็จเทใส่สายออก ให้เหลือหนึ่ง เมื่อก่อนเราจะ เทเลย กะปริมาณไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ เรามีไอ้นี่ เสียบเข้าไป ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นกระป๋อง เราเสียบปุ๊บ มันจะกั้นปัสสาวะให้เหลือหนึ่ง เราก็เทข้างบนออก อันนี้ก็จะเหลือหนึ่ง แล้วก็พอจะดู กล้อง ก็มี แล้วก็ดูด แล้วก็หยดไปหนึ่งหยด ก็คือ อัตราส่วนจะถูกแล้วก็ หยดที่หยดก็จะเท่ากัน เสร็จแล้ว ผลที่ส่งเข้าไปมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้ มันจะมีส่วนของ เนี่ยที่บอก pH specific gravity นะครับเนี่ย โปรตีน sugar นี่ก็คือกลูโคส occult blood bilirubin leukocyte แล้วก็ไนไตร ส่วนนี้ คือส่วนที่คนดูกล้องจะดู ว่าไอ้ในฉี่ของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อันนี้เขาจะลงมาให้จะมี white cell red cell epithelial cell ก็จะมี3ตัว แล้วก็จะมีพวก cast อันนี้เป็นแท่งโปรตีน จะเจอในพวกคนไข้โรคไตอ่ะในพวกเนี้ย เวลาเราดูกล้อง อันนี้ กับอันนี้ต้องสัมพันธ์กัน
อันไหนกับอันไหนนะคะ
เนี่ยครับสอง cast เนี่ย มันต้องสัมพันธ์กันเหมือนกับว่า ถ้าอันนี้สมมติว่าอันนี้ มี occult blood ในนี้ก็ต้องมี red cell ด้วย อย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้มี leukocyte leukocyte มันหมายถึง white cell ใช่มันก็ต้องมีด้วย
สีแดงนี่เป็นบวก
สีแดงนี่คือpositive ไอ้ตรงนี้เวลาเราดูกล้อง เวลาเราดูเนี่ย ตรงนี้มันลิงก์ออกมามันจะเป็นปริมาณ เนี่ยครับ แต่ว่าเวลาเรารายงานผลเนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้เป็น500แต่เวลาส่งผลไปให้คนไข้ไปที่วอร์ดมันจะเป็น positive
ดูค่าด้วย500นี่คือของ
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อน เคยรายงานเป็นแบบนี้ แต่ว่า เราเจอ white cell น้อย ไม่สัมพันธ์กับอันนี้ เหมือนกับว่าเจออันนี้500อันนี้เจอ1 ถึง 2อะไรเงี้ย มันน้อยเกินไป ทางบอร์ดเขาไม่เข้าใจเราก็เลยปรับเปลี่ยนเป็น positive ก็พอเพราะว่า ไอ้ leukocyte อันเนี้ยมันเป็นเอนไซม์มันวัดเอนไซม์ที่อยู่ใน white cell เพราะฉะนั้นเวลา white cell มันแตกมันสลายเนี่ยเอนไซม์ไม่ยังอยู่ แต่เวลาเราดูกล้องมันจะเห็นน้อย เราก็เลยปรับเป็น positive ก็พอ ส่วนอีกเครื่องหนึ่งอันนี้มันจะ ใช้ในกรณีที่ ได้ปัสสาวะมาแล้ว
แต่งหน้าเวอร์ๆดิ มีขี้มูกไหม
ไปจุ่มเอาเอง มันจะดิบเดือดแถบมันจะเป็นคนละอย่างกันนี้ อันนี้เวลานับดู มันจะมี11แถบ แต่จริงๆแล้ว ผลที่ลิงก์ไปมีแค่10อันนี้มันเป็น blank
มาตรฐาน
เป็น blank
แบงไว้ทำไมคะ
มาตรฐานไม่เทียบ
ไว้เทียบสี
เก็บ
เพราะว่าสีปัสสาวะมันจะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
เป็นการนี้เอง
อันนี้ก็มีหมด
รู้ละ
เราจะอ่านตาก็ได้ <laughs> แต่ว่าแถบมันเยอะไปไม่ไหว
ก็จิ้มเข้าเครื่อง
ให้เครื่องอ่านดีกว่า เพราะตาคนมันก็ไม่เท่ากัน แล้วเราก็ อ่านมีตามมาจุ่ม แต่จริงบางคนไป
ต้องถ่ายไหม
มันก็จะ
หายไปแล้ว
เสร็จแล้วก็จะส่งเข้าไปในนั้น
ผลก็จะเข้าไป
ใช่ เสร็จแล้วก็เอาไปปั่น2,000 รอบ5 ที เสร็จแล้วก็
ยังอะไรวะ
มีเจ้าที่ เอาสไลด์หุ่นอีกทีหนึ่ง
ต้องทุกคน
ใช่ครับ ห้องนี้เราดูทุกราย แต่ว่าบางโรงพยาบาลเขาอาจจะไม่ได้ดูทุกรายก็คือเขาสกรีน normal ออกไปดูเฉพาะรายที่มัน ก็แล้วแต่ แต่ว่าต้องดูทุกราย ในส่วนของ คือก็จะมีตรงนี้อีก ตรวจ body fluid ตรวจน้ำเจาะ เป็นด้วยกัน
ไม่ขออธิบายว่าก่อนที่หลัง
นี่ต้องทำอะไร อันนี้เป็น ตรวจน้ำเจาะจากช่องต่างๆ เราตรวจทุกน้ำยกเว้น CSF CSF เราจะทำนอกเวลาอย่างเดียวก็คือในเวลาแบบในเวลาราชการอย่างเงี้ย เราจะไม่ทำเพราะว่ามันมีที่ทำอยู่แล้วคือ เป็น2 ปี ชั้น 4 อันนี้เราตรวจทุกน้ำยกเว้น CSF ตรวจอะไรบ้าง มาดูบริเวณดีกว่า ใช่ตรวจทุกน้ำเลย น้ำ body fluid น้ำเจาะน้ำล้างตรวจหมด
Joint fluid Pericardial effusion
มันไม่ ได้มีแค่นี้นะ <laughs> ตรวจหมดเลย
Peritoneal effusion
Peritoneal
เจาะอะไรมาก็ตรวจหมดอ่ะ
โอ้พูดออกมาหมดเลย
มาหมดเลยครับ
จอย
ก็คือที่ตรวจก็จะเป็น นับเซลล์เขาให้แล้วก็ diff ให้ ถ้าเป็นจอย ก็จะเพิ่ม ถ้า request crystal ก็จะดูให้ แล้วก็ red cell เขาอันนี้จะทำเฉพาะน้ำเจาะท้อง ถ้าน้ำอื่นเราไม่นับให้